สวัสดีครับ ผมอ๊อฟดีไซน์นะครับ ออกแบบวิธีคิดลดละเลิกพนันออนไลน์ทุกชนิดนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังคลิปในวันนี้ ผมเองก็ได้รับเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งน้องก็โมโหบาคาร่ามาก คือน้องมีเงินอยู่กับตัวแค่ 500 บาทนะครับ นี่คือเงินกินที่จะกินถึงสิ้นเดือนเนี้ย แต่ปรากฏว่าตัวเองอยากเล่นพนัน ห้ามใจไม่อยู่ ก็เลยเติมเงินเข้าไปเล่น ในตอนแรกนะครับ บวกมา 80 บาทแล้วก็คือ 580 ไม่เลิกมันอยากจบที่ประมาณ100กว่าบาท เห็นไหมครับ พอเล่นไปเรื่อยๆ อยู่กับมันนานๆ ก็เจอมันล็อกกินนะครับ เดี๋ยวป๊อกเดี๋ยวป๊อก ตัวเองนะเคยป๊อก8แต่เจ้ามือก็ป๊อก9แล้วก็เสียใจ แล้วก็ถูกกินมาเรื่อยๆ จนเหลือ 30 บาทสุดท้าย น้องผู้ชายคนนี้ก็เลยได้ตัดสินใจนะครับ ลงหมดเลยนะครับ คือลงทุกช่อง ก็คือน้องลงโบนัสน้ำเงินนะครับ 5 บาท ไพ่คู่น้ำเงิน 5 บาท แล้วก็เสมอ 5 บาท แล้วก็ยืนพื้นน้ำเงิน 10 บาท แล้วก็ซิก 6 แต้ม 5 บาท โดยที่ไม่ได้ลงโบนัสแดงกับไพ่คู่ของแดงนะครับ เหลือไว้แค่นั้นแหละ เพราะตัวเองอ่ะมั่นใจฝั่งน้ำเงิน แต่ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ คือไปลงซุปเปอร์ซิกนะครับ อาจจะเผื่อไว้นะครับ เผื่อได้ 6 แต้ม 3 ใบ ลงทุน 5 บาท อาจจะได้ 20 ต่อหรือ 30 ต่ออะไรประมาณนั้นนะครับ ขออนุญาตไม่ขึ้นรูปภาพให้ทุกคนเห็นนะครับ เพราะว่ามันติดค่าย เงิน 30 บาทเนี่ยซื้ออะไรได้เยอะนะครับ อย่างที่ผมเห็นก็คือหมูปิ้ง 2 ไม้ข้าวเหนียว 2 ห่อ แต่ก็อย่างว่านะครับ คนเล่นพนันทุกคนน่ะไม่ได้คิดถึงในจุดนั้น พอน้องเดิมพันเรียบร้อยไปแล้ว ทุกคนครับ ทุกคนเห็นไพ่หรือยัง นี่ขนาดแทงน้อยนะครับ ช่องละ 5 บาทเอง เงิน 5 บาทเนี่ย ทุกคนเนี่ยเคยเห็นกันหมด ไพ่ของน้องขออนุญาตพูดรวมเลยนะครับ 4 7 9 นั่นก็คือบอดนะครับ ไม่มีแต้มเลย หมดสิทธิ์ลุ้น หมดสิทธิ์ที่จะพูดเลยนะครับ แล้วก็โมโหด้วย แล้วคุณไปดูไพ่ของฝั่งแดงเนี่ยครับ ก็คือฝั่งเจ้ามือ 5 5 9 โอ้โห เป็นไปได้ไงครับ ไม่ได้ลงแค่สองช่องเอง ก็คือโบนัสฝั่งแดง กับไพ่คู่ฝั่งแดง มาเต็มเลยนะครับ น้องอยากจะฝากเตือนใครที่กำลังเล่นอยู่นะครับ คุณลงไม้ละหมื่นไม้ละแสน ถ้าคุณพลาดแค่ช่องเดียวเท่านั้นแหละ หรือกำลังตามอยู่นะครับ มาแน่นอน ระบบมันล็อกกินได้อย่างแน่นอน เห็นไหมครับ เงิน 30 บาท ถ้าเราเอาไปซื้อหมูปิ้งสองไม้ข้าวเหนียวสองห่ออิ่มนะครับ แล้วผมก็ถามน้องว่า แล้วต่อจากนี้ไป เราจะหาเงินมาจากไหนมาไว้กิน แน่นอนครับ น้องก็ต้องไปยืมพี่คนที่รู้จักมากินก่อน แล้วน้องก็สัญญากับผมว่าโบนัสออกมาในปีนี้ จะฝากแม่ไว้เลยนะครับ ไม่เอาแล้วขนาด 30 บาท มันยังกินยังแดกเลย โอ้โห ไม่อยากจะนึกถึงอนาคตในวันข้างหน้า สมมติถ้าตัวเองยังกลับไปเล่นอยู่นะครับ ว่ากันไปครับ พวกเราดูรูปภาพแล้วก็เตือนสตินะครับ จะน้อยหรือมาก เขาเป็น AI ยังไงเขาก็กินเราเหมือนเดิมนะครับ เงื่อนไขทุกอย่างมันอยู่ที่เขา และก็มีใครหลายๆคนนะครับ เคยมีทุนแค่ 200-300 พอเล่นได้ 3-4 พันน่ะ ในช่วงเช้า โอ้โห ดีใจมาก โฆษณาบอกเพื่อน แต่ช่วงเที่ยงนะครับ หวังจะเอากำไรแค่นิดหน่อยก็พอ สุดท้ายก็เสียหมดนะครับ ไม่พอก็ไปกู้หนี้ยืมสินเขามาเล่น แล้วก็หมดนะครับ แล้วก็เครียด โดยรวมมันก็จะเป็นประมาณนี้จริงๆนะครับ ฝากทุกคนเลิกได้เลิก ลดได้ลด ละได้ละนะครับผม โอเค ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ